กลับมาสนุกกันต่อค่ะกับงานนี้มีเฮ Hey My job เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าหายใจลดต้นคอตามกันอยู่ไม่เยอะค่ะหกต่อสิบเอ็ดเท่านั้นเอง <coughs> นะทีมคุณจอมกับน้องตั้มค่ะอยู่ที่หกค่ะทีมคุณพี่หญิงกับน้องกันนะคะอยู่ที่สิบเอ็ดค่ะแต่ว่าก่อนจะจ่ายงานเป๊กคุยหน่อยดีกว่าเพราะว่าเป๊กก็อยากรู้คือเพลงพื้นบ้านเนี่ยเราต้องเก่งกรขนาดไหนพี่หญิงเพราะว่ามันมีทั้งสัมผัสนอกสัมผัสในต้องฝึกหนักขนาดไหนอะคะ
จริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะถ้าแบบสมัยน้องๆหรือใครๆเรียนนะคะช่วงที่ครูสอนกรแปดอะไรเงี้ยค่ะก็คือใกล้เคียงเลยค่ะฉันทลักษณ์ใกล้เคียงเลยแต่ว่าเพลงพื้นบ้านจะง่ายกว่าด้วยเพราะว่ากรแปดเนี่ยเขาจะมีสดับรับรองส่งแต่เพลงพื้นบ้านเนี่ยมันจะสัมผัส สลัดเสียงเดียวข้างท้ายไปเรื่อยๆเขาเรียกว่ากรหัวเดียวก็จะง่ายกว่า
ทีนี้เราต้องมีสำรับในชุดความรู้ของเราขนาดไหนเราถึงจะไปออกงานได้
อ่าถ้าพูดถึงกรด้นนะคะก็ต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรค่ะเพราะว่ามันจะต้องสะสมความรู้องค์ความรู้แบบกลอนท่องมาก่อนเพื่อที่จะได้เรียบเรียงออกมาเป็นการด้นสดได้
ค่ะวิธีการฝึกยังไงนะถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ไม่มีทักษะทางด้านนี้เลย
เริ่มต้นก็คืออ่านกลอนก่อนค่ะอ่านจนคล่องขึ้นขึ้นใจคำขึ้นใจแล้วก็เริ่มใส่ทำนอง
ค่ะเพลงพื้นบ้านเนี่ยถ้าจะต้องรักอาชีพนี้จริงๆอยากเป็นศิลปินด้านนี้จริงๆจะต้องฝึกอะไรอีกคุณพี่บุญจอม
ต้องใจมาก่อนเลย
ค่ะ
ถ้าใจไม่รักมันค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดถ้าใจรักมันง่าย
เนี่ยตอนนี้ผมเริ่มใจใจผมเริ่มแล้ว
เริ่มมา
เริ่มรัก เริ่มท้อเริ่มท้อเริ่มท้อ ใจผมเริ่มท้อ
อ้าวก่อนที่จะท้อนะคะวันนี้ค่ะคนที่จะร้องเพลงพื้นบ้านได้นะต้องมีความสามารถในการใช้คำคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าการร้องด้นสดเนี่ยสำคัญเพราะว่าเวลาเขาโต้ตอบกันเนี่ยจะมันมากจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นงงงงงละชะงงงอยไปจ่ายงานกันเถอะละพ่อแม่พี่น้องงานที่สองบอกเลย ได้ งานที่สองสนับสนุนโดยกุลิโกะป๊อกกี้ งานที่สองมีชื่องานว่าคำต้องรอด
งานที่สองคำต้องรอดในงานนี้แต่ละคนในทีมจะต้องร้องกลอนฉ่อยต่อกันให้ลงท้ายด้วยคำบังคับที่กำหนดให้คนละคำโดยคนที่ร้องต่อจะต้องร้องให้คล้องจองจากคำสุดท้ายที่คนแรกร้องไว้และลงท้ายด้วยคำที่กำหนดจนกว่าจะหมดเวลาถ้าร้องต่อกันได้สำเร็จจะได้ข้อละสามคะแนนครับ
อันนี้คะแนนเยอะเลยถ้าทำได้ข้อละสามคะแนนน้องตั้มตามทัน
ครับ ครับ โอ้ยเอาแค่ทันผมยังลุ้นเลยว่าจะทันไหมตอนนี้
พี่จอมมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
สำหรับงานนี้คำต้องรอดหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ตัวผมอยากมีความรัก
ไม่ต้องกลัวอกหักพี่ให้กำลังใจ
เออ
ผู้หญิงแต่งงานแล้วต้องใช้คำนำหน้าว่านาง
แม่นางใส
ไม่ได้
ไม่ได้งาข้าข้าข้าม
ข้ามไป
ข้าม
ไปตลาดละไปซื้อกล้วย
แต่ถ้าน้องร่ำรวยพี่จะฝากซื้อไข่
เออ ตัวผมเป็นศิลปินดัง
อยากให้คุณฟังเสียงผมออกไหม
เออ
เออ
เออ ตื่นมาตักบาตรพระ
ตกใจพังะอุ๊ยลืมมาลัย
เออ
เออ
ดอกมะลิไว้ไหว้แม่
แต่เราไปไหว้แม่ก็ต้องไปสีไพร
อ่า
สบายไม่ใช่สีไข่ อ่านว่าสบายสอเสือไม่มีสาระอีไข่ไม่มีอ่า อาข้ามไป
ฉันถามเราว่าข้ามไหม
อาข้ามไป
เออ
ข้าม
อ่าช่วงนี้โควิด
เมื่อวานไปฉีด
ยังไม่จบ ช่วงนี้โควิด ถ้าอยากใครติดนะต้องฉีดวัคซีน
แล้วมาฉีดวัคซีนเมื่อวานมาฉีดให้
ไม่ได้
ข้ามไปแล้วก็ข้ามไป
ข้าม
คนสวยเราต้องมองเอ้ย คนสวยเราต้องมอง
แต่ว่าคนที่น้องมันนั่งอีนั่งกอไผ่
ไป
อ่านว่าไฟมันอ่านว่าไฟ
ไฟไฟไฟ
เออ อ่านว่าไฟแล้วมันอ่านว่าไฟ อ่านยังไงออกไฟ งงงง
เฮ้ย คนตั้งอะมันเหมือนจะง่ายนะ
ครับ
คนต่อเนี่ยมันแอบยากนิดนึง
อ่าใช่
อ่าเพราะว่าคนตั้งมันขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
อ่า
และทีมของคุณพี่บุญจอมกับน้องตั้มทำไปได้เยอะมากเลยสี่ข้อสิบสองคะแนน
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเมื่อกี้พี่บอกว่า ตอนลงยากใช่ไหมผมต่อให้ดีกว่าผมผมลงให้
ค่ะ เฮ้ย
เราอาจจะทำสู้เขาไม่ได้ก็ได้นะกัน
ผมว่า ผมกลัวว่าผมจะต่อพี่ไม่ได้อะ
โทษนะครับแค่นี้ผมยังอายกันไม่พออีกครับแค่นี้ผมยังอายกันไม่พออีกครับ
เอาล่ะต้องการสามคำนะคะเพื่อชนะค่ะซึ่งทีมนี้มีปัญหายากนิดนึงเรื่องคีย์เพราะว่า
ใช่
อ่าใช่
ทีมนั้นชายชายทีมนี้หญิงชาย
ค่ะ
เอานะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
น้องกันยังไม่มีเมีย
แต่วันนี้ เออเอาแล้วไง
น้องกันยังไม่มีเมีย
อ่ะ
แต่ว่าวันนี้
วันนี้จะเคลียร์หาคนใหม่
เออเออ
คีย์โคตรต่ำเลยอะ
เรื่องของความรักไม่ต้องสอน
ดูพี่สกอนนี่มันใคร
เฮ้ย โอ้ยเข้าทางอ่ะเข้าทางชีวิต
เวลาหน้าร้อนไปเที่ยวทะเล
พี่ชอบนอนเปลบนเรือใบ
เออ พอหน้าหนาวอากาศไม่ร้อน
เออเอ้ยหน้าหนาวคิดไม่ออกเลยเอ้ย หนาวเอาใหม่เอาใหม่
ถ้าหากคุณหนาวต้องกินน้ำร้อน
จะได้ พักผ่อนและก็หลับไหล
เอ
ได้ไหมได
อ้ ไม่ได้กินข้าวเช้าโอ้ยฉันหิว
หิวจนไส้กิ่วก็เลยกินไข่
เออได้
เอ อ ถ้าไม่ค่อยพูดเรียกว่านิ่งเป็นสาก
ทำไมเคยพูด โอ้โคตรยากเลยวะ
ข้ามผ่านครับผ่าน
ข้าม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 
ผ่าน เราจะไปไหนต้องใช้รถยนต์
ก็จะไปเมืองชนโอ้ยแสนไกล
เอ
ดี
อ บอกว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดก็คือเจมส์บอนด์
ทำไมชอบนอนเฮ้ยสงสัยมันต้องยิง
ได
เออ
ทำไมมันชอ้บนอนมันต้องยิงไงไม่ใช่เหรอ
ได
เออใช่ใช่ใช่
้
เราต้องขยันหนอว่าภาคเพียร
ก็ต้องตั้งใจ
เฮ้ย โอ้ย
ก็ต้องตั้งใจเรียนให้สมวัย
โอ้ยเจ๋งอ่ะเนี่ยเริ่มเข้าที่แล้วอ่ะเนาะ
เสียงกลองเนี่ยนะ มัน มันกดดันศักดิ์สิทธิ์มากเลยเสียงกลองเนี่ย
ทางนี้ยืนพูดเลยนะโอ้ของเขาง่ายโอ้ของเขาง่าย โอ้ของเขาง่ายของเรายาก ของเรายากแล้ว
มีสองคำที่อยากให้ลองร้องสภา
ค่ะ
อุ้ย
กับปราศัย
อุ้ยอยากร้องอ่ะ
ผู้ใหญ่เขาคุยกันในสภา
บางคนนั่งหลับตาเวลาเขาปลาใส
สุดยอดสุดยอด
ฉันขอถามคำเดียวรายการหวาดเสียวแหมมันจะปลิวไหม
ในงานที่หนึ่งทีมของคุณบุญจอมและคุณตั้มทำไปได้หกคะแนนรวมกับงานที่สองที่ทำเพิ่มได้อีกสิบสองคะแนนทำให้มีคะแนนรวมสิบแปดคะแนนในขณะที่ทีมของคุณสมหญิงและคุณกันทำคะแนนในงานแรกไปสิบเอ็ดคะแนนรวมกับงานที่สองอีกยี่สิบเอ็ดคะแนนทำให้มีคะแนนสะสมรวมมากกว่าที่สามสิบสองคะแนนได้เป็นผู้ชนะเข้าไปลุ้นทองคำในรอบมีเฮหรือมีฮาครับ
แต่ฝั่งของคุณพี่คุณพี่บุญจอมไม่ต้องเสียใจนะคะถึงแพ้ได้รับบัตรเมียหามูลค่า ห้าพัน บาท ส่วนผู้ชนะค่ะรับขวัญถุงไปก่อนนะคะได้รับบัตรมีเฮมูลค่า
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาท และนอกจากนั้นค่ะยังเข้าไปลุ้นกล่องมีเฮหรือมีหาดูลุ้นทองกันตอนนี้พักสักครู่ค่ะ และได้เวลา เปิดกล่อง ถือไว้ก่อน และ